ช่วยแม่พ้นจากนรกมืด หลวงปู่จันทาถาวโร แห่งวัดป่าเขาน้อย จังหวัดพิจิตร เล่าถึงอานิสงส์ของบุญจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานว่า สามารถช่วยเหลือดวงวิญญาณของมารดาให้พ้นจากทุกขติภูมิ และกลับมาเกิดใหม่ในภพมนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่ง ครอบครัวของท่านยากจน มีพี่น้องหลายคน มารดาท่านต้องประกอบอาหารเลี้ยงปากท้องทุกคน จึงจำต้องเข่นฆ่า เบียดเบียนชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่เนืองๆ ตลอดชีวิตก็มิได้สนใจสร้างบุญทานแต่อย่างไร พออายุล่วงเข้าวัยกลางคน เกิดเจ็บป่วยหนัก รักษาไม่ได้ ก่อนสิ้นใจก็มีอาการกระวนกระวาย ร้องเรียกหาลูกเต้า มือไม้กวักไขว่ จิตใจอัดแน่นด้วยความห่วงหาอาทร เด็กชายจันทาได้แต่นั่งมอง รู้สึกสงสารและสลดสังเวชใจ เมื่อท่านเติบใหญ่ได้บวชเรียน และปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจากพ่อแม่ครูอาจารย์ และทราบในนิมิตว่า มารดากำลังได้รับทุกขเวทนาอยู่ในนรกมืด จึงหมั่นน้อมอุทิศบุญให้อย่างสม่ำเสมอ ขอบุญนี้จงไปช่วยเหลือแม่ของข้าพเจ้า ชื่อว่า นางเลี่ยมชมพูวิเศษ ดวงจิตเขานั้นไปสิงสถิตอยู่สถานที่ใด ขอบุญจงไปช่วยเหลือให้พ้นจากทุกข์เถิด ท่านเพียรทำเช่นนี้ จวบจนอายุพรรษาดำเนินล่วงมาถึง ยี่สิบห้า พรรษา ณ ที่บ้านเกิดของท่าน มารดาได้มาเกิดเป็นบุตรีของหลานสาว อายุวัยกำลังน่ารักและช่างเจรจา น้องสาวของท่านที่มีศักดิ์เป็นยาย เรียกใช้ให้หยิบของมาให้ แต่หนูน้อยกลับบอกว่าตนเป็นแม่นะ และสามารถบอกเล่าได้หมดว่ามีลูกกี่คน ชื่อเสียงเรียงนามครบทุกคน รวมทั้งญาติญาติทั้งหลาย เพื่อนบ้าน จนเรื่องเรือกสวนไร่นา จนหลวงปู่ได้ซักถามว่า หลวงปู่ออกบวชแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้ได้รับหรือไม่ แม่ท่านก็ตอบว่าได้รับทุกคืนตอนห้าทุ่ม แต่ตอนเช้าไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนล่ะ หลวงปู่ตอบว่า ตอนเช้าทำบุญน้อย ตื่นตีสอง ลุกมานั่งสมาธิจนถึงเช้า แล้วสวดมนต์ทำวัด แล้วไปทำกิจวัตรต่อ เลยไม่ได้อุทิศบุญไปให้ อุทิศให้เฉพาะตอนค่ำ เพราะเดินจงกรมตั้งแต่หกโมงไปถึงห้าทุ่ม แล้วหยุดยืน นั่งสมาธิ ไหว้พระ สวดมนต์ อุทิศส่วนบุญไปให้ เพราะได้บำเพ็ญบุญเยอะอยู่ แม่ท่านเล่าว่า เมื่อขาดใจตายแล้ว นายนิยนายนิรยบาล ก็มาคุมตัวไปอยู่ในนรกมืด ไม่มีแสงสว่างเลย มืดทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้เห็นแสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ คนอยู่อัดแน่นไปหมด เหมือนข้าวสารยัดกระสอบ พอหลวงปู่ส่งบุญไปให้ท่าน จ่ายมบาลก็ประกาศบอกให้แม่ท่านรับบุญว่า นางเลี่ยมชมพูวิเศษ จงมารับเอาส่วนบุญที่ลูกอุทิศมาให้ทุกวันคืนเถิด ได้ยินเสียงประกาศแจ้งแบบนี้ทุกวัน จนสุดท้ายก็บอกว่า หมดกรรมเวรแล้ว ขอแม่เจ้าไปตามเรื่อง จงไปเกิดที่เมืองมนุษย์เถิด เรื่องราวดังกล่าว ยืนยันในผลบุญจากการเจริญจิตตภาวนา และวิปัสสนากรรมฐานว่า เป็นกุศลกรรมที่มีอานิสงส์ใหญ่ ช่วยยกภพภูมิสัตว์นรกได้ และสามารถนำพาดวงจิตผู้ปฏิบัติภาวนาให้เป็นอิสระจากวัฏสงสารตราบนิรันดร์
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ